ครับ ลูกน้องมารวยครับสิบห้ามือแล้วครับ เบิ่งครับตาเริ่มมืดหมดแล้วครับ อันนี้ กงครับ ข้างบนสิเปิดได้ครับกงเพราะว่าเพื่อการ ให้นมแล้ว ยกเข้ามาเลยครับ อีกสักพักหนึ่งถ้าได้อายุสักประมาณเดือนกว่าๆก็ สิเปิดบ่ได้ครับเปิดกรงข้างล่างบ่ได้ครับต้องเฮ็ดกรงประมาณนี้ครับ เพื่อใส่ลูกเพิ่นโดยเฉพาะครับ อันนี้ใส่ ฟองน้ำกันไว้ครับ เพราะว่าลูกตะข่ายค่อนข้างสิใหญ่ครับ ย่านหัวมันโผล่ไปครับ ครับสิมีผ้ารองอีกพร้อมครับ เพื่อว่าให้เพิ่นอุ่นครับ ครับนอนครับนอน ครับ สิบห้ามือครับบ่ใครอยู่ซื่อๆได้ครับ ก็สิประมาณนี้ครับ ย่างไปย่างมาอยู่ครับ ตา อาลังโตก็มึนเหรอครับ เหลือเหลือเป็นบางตัวครับ แต่ว่าส่วนมากก็สิเกือบเบิดแล้วครับ มื่นตาก็บ่ได้เห็นนะครับเพราะว่าเพิ่นยังตัวน้อยอยู่ครับ ไปครับเอิ้งโอ้ หมุนหาครับหมุนหาครับ เริ่มเริ่มเริ่มสิหิวแล้วครับ อันนี้แยกไว้ต่างหากครับระหว่างแม่กับลูกครับเพราะว่าให้แม่เพิ่นพักผ่อนนำครับกินนมแล้วครับเฮาก็สิแยกมาใส่กรงนี่ไว้ครับ โอ้โห นี่ครับ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้มื่นตาแล้วครับ เริ่มหาแล้วเริ่มหาแล้ว จึ๊บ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  ได้ยินแต่เสียงก็ เสียงเริ่มสิได้ยินแล้วครับ แต่ว่าตาบ่ทันท่านได้เห็นนะครับ นี่ครับ เพราะทางนี้ตะไคร่ค่อนข้างสิตา ตะไคร่ตาตาน้อยครับตาเล็กครับ ก็เลยบ่ได้ใส่ ฟองน้ำกันไว้ครับ แต่ว่าทางพี่ค่อนข้างสิ ตะไคร่หูใหญ่ครับ ก็เลยได้ใส่ตะไคร่กันไว้ครับ ถ้ายามหิวนี่ก็หมุนอย่างเดียวเด้อครับ <laughs> เออ หมุนไปหมุนมาหัวซุบตะไคร่ ครับ เริ่มแล้วเริ่มแล้วมึนตาแล้วมึนตาแล้ว จิ๊บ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  หมุนหาแล้วครับ แม่เพิ่นก็สิได้พักผ่อนครับแต่เราแยกออกครับ เอาไปหาแม่แต่เพาะตอนกินนมครับ เพราะว่าเดี๋ยวความว่าลูกเพิ่นหลายครับ แต่อยู่นำแม่ก็สิวนไปวนมาแม่ก็สิบ่ได้พักผ่อนครับ <laughs> ข้อดีอย่างหนึ่งครับเพราะว่าแม่ใหม่ครับ อาจสิบ่ระมัดระวังตัวปานใดครับ เราแยกออกจั่งซี้ ถือว่า ปลอดภัยครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ ครับเริ่มเข้า <laughs> ไปนำกันครับเออสามเลย เอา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 หมุนละหมุนละ จิ๊บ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 มึนตาแล้วครับเริ่มเห็นหุงแล้ว อีกประมาณสามอาทิตย์ครับคาดว่าสิเห็นหุงแล้วครับ ก็นี่ก็พออาจสิพอล่างๆนี่ครับ กำหนดของเพิ่นก็คือสองอาทิตย์ครับสองอาทิตย์มื่นตาครับ นอนครับ <laughs> นอน เออ อากาศเย็นครับ เอา ครับเบิ่งครับนี่ตะไคร่ หูบ่ใหญ่เด้อครับหูน้อยฝั่งนี้ครับก็สิบ่หลมครับบ่หลมหัวเพิ่นครับ ใส่ตะไคร่ข้อดีคืออากาศครับปลอดโปร่งครับอากาศโล่งครับ ครับเริ่มกระดึบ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 ไปใส่โอ้โห ฟังที่พี่ผาก็มีครับ โอ้มานอนมานอนโอ้เจ๋งครับ ครับอันนี้นอนครับกองกันครับสามครับ กระจายเลยครับ <laughs> มีละเมออีกมีละเมอ ครับ หลังจากสงบไปสักพักหนึ่งครับแต่มีตัวใดขยับครับกสิประมาณนี้ครับ เอาโอ้โหหงายท้องหงายท้อง โอ้เริ่มหิวครับหิว ไปเลยครับดีกงเลยครับขนาดสิบห้ามือครับเบิ้ง เออเออเออสิขึ้นกงแล้ว <laughs> ครับ เอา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 ไปอย่างเดียวครับจักที่ไปใส่ครับ ครับ ไปสักพักหนึ่งก็เริ่มแล้วครับเริ่มสงบแล้วเอาเพิ่นนอนอยู่ก็ยังสิไปขี้เพิ่นอยู่ <laughs> เออ เอาเอาไปอยู่แก่เพิ่นเบิด <laughs> ฝั่งนี้ครับใส่เพราะเพราะเพราะว่าหูตะไคร่ใหญ่ครับ ฝั่งนั้นสิหูตะไคร่น้อยครับบ่ใส่ก็ได้ครับ เอาละครับบ่ยอมเด้อครับ <laughs> เอ๊ะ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 ไหนหิวแล้ว หิวยังหิวยัง โอ้หงายท้องหงายท้อง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอ้โอ้โอ้ โอ้มีเห่าพร้อม เอ๊ะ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 ไหน ครับเริ่มแล้วก็ปีนไปปีนมาแล้วครับ ครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะครับเบิ้งครับเบิ้งครับเบิ้งครับที่ปีดอกกง <laughs> ขนาดสิบห้ามือได้ครับนี่พอพอเดือนครับ เอ๊ะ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  ครับ ครับอันนี้ สูงประมาณ เกือบสิบเซนครับ กันกันไว้เพื่อนปีนออกมาครับ ครับเบิ่งครับนอนครับ ขยับอะไรครับขยับเป็นดินนะครับหิวครับ ครับมาด้วยครับ หัวอาหารครับ นี่หมดเศร้าครับ สิมีต้มเข่าต้มเข่าเส้นตับครับกับหัวอาหารครับ สองอย่างครับ อันนี้ เริ่มตึงแล้วครับ ถ้าตึงก็เริ่ม ลูกก็เริ่มหิวครับ อาการบ่ง่ายๆครับแต่นมแม่ตึงก็คือลูกเพิ่นสิหิวแล้วครับ ตอนนี้กำลังให้แม่เพิ่นกินอาหารไปซะก่อนครับ สมบูรณ์ครับน้องมารวยครับ ปกติค่อนข้างสิกินยากจักหน่อยครับเออแสดงว่าหิวครับหิวจัดมื้อนี้ ครับหัวอาหารครับ โอ้โห โอ้โหกินหลายครับ ครับหลังจากกินได้สักพักหนึ่งค่อนข้างสิอิ่มแล้วครับ ครับเอากินต่อครับกินต่อ <laughs> คันว่าอิ่มก็กินต่อครับ สมบูรณ์เต็มที่ครับน้องมารวยครับ ขนาดแม่ลูกอ่อนเลยครับเนี่ย ครับเบิ่งแม่แล้วครับมาเบิ่งลูกต่อครับ ยังมุมเดียวครับ ครับ โอ้โหบ่ธรรมดาครับสิปีนเลยครับ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไปได้หิว ครับ มากองกันอยู่เกียร์เลยครับ ครับตะไคร้หู้หน่อยครับครับ หู้บ่ใหญ่ครับ ครับอากาศเริ่มหิวครับ ครับเบิ่งครับมื่นตาแล้วครับจิ๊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 บโอ้อยากหูจักแล้วอยากหูจักแล้วอยากเห็นแล้ว อยากเห็นแล้วจิ๊บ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  เฮ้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 โอ้โอ้โอ้ข้างในครับมื่นมื่นตาเกือบเบิดแล้วครับ พอเพิ่นได้สิบห้ามื้อแล้วครับ ครับผมรัดคอหมูย่างครับมื้อนี้พาเบิ่งลูกน้องมารวยอายุสิบห้ามื้อแล้วครับ อ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามเราด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ